Bluekoff Audio Article เรื่องราวของกาแฟที่เราสกัดมาอย่างตั้งใจ ฟังง่ายๆ สบายๆ โดยที่คุณไม่ต้องอ่าน episode ที่ 4 เรื่องราวของกาแฟประเทศเยเมน จากจุดเริ่มต้นและจุดสิ้นสุดของท่าเรือในตำนานที่ชื่อว่าโมกะ ทุกพื้นที่ล้วนมีงานศิลปะหัตถกรรม ที่สะท้อนความเป็นเอกลักษณ์ของแต่ละวัฒนธรรมนั้นๆ อย่างญี่ปุ่น มีกระดาษวาชิ อินเดียมีผ้าไหม ทาพรมก็ต้องเปอร์เซีย แต่หากเราพูดถึงเยเมน อย่างแรกที่เรามักนึกถึงก็คือกาแฟ เรื่องราวของกาแฟในประเทศเยเมน หนึ่งในประเทศที่อยู่ในยุคเริ่มต้น ก่อนที่กาแฟจะกลายเป็นเครื่องดื่มที่นิยมไปทั่วโลก ประเทศเยเมน เป็นประเทศทางตะวันออกกลาง ตั้งอยู่ในคาบสมุทรอาหรับ แม้จะเป็นประเทศเล็กๆ ที่มีปัญหาความขัดแย้งภายใน แต่รู้ไหมว่าประเทศเยเมนเป็นประเทศแรกๆ ที่มีการผลิตกาแฟเพื่อการค้ามายาวนานกว่าประเทศใดในโลก โดยกาแฟเดินทางมาจากเอธิโอเปียผ่านการค้าหรือนักแสวงบุญ เริ่มแรกกาแฟใช้เป็นเครื่องดื่มแก้ง่วงระหว่างการทำพิธีกรรมทางศาสนาในช่วงเวลากลางคืน จนต่อมาการดื่มกาแฟก็แพร่หลายมากยิ่งขึ้น ในยุคนั้นประเทศเยเมนนับเป็นศูนย์กลางการค้าขายกาแฟเลยก็ว่าได้ ซึ่งจะทำการค้าผ่านท่าเรือที่ชื่อว่าโมกะ เยเมนเองก็ได้ลองเอากาแฟมาปลูกเพื่อขายเองเช่นกัน ซึ่งพื้นที่ที่เหมาะสำหรับการทำการเพาะปลูกในประเทศเยเมนนั้นมีค่อนข้างน้อย เพราะมีปัญหาด้านทรัพยากรน้ำ จึงได้มีการนำกาแฟไปปลูกทางตะวันตกของประเทศ ชาวโรมันเรียกอาระเบียฟิลิช และมีปริมาณน้ำฝนที่ชุ่มฉ่ำที่สุดในคาบสมุทรอาระเบีย กาแฟที่ส่งออกจากท่าเรือโมกะ มักจะถูกเรียกเหมือนๆกันว่าโมกะ Coffee หลายๆคนคงจะคุ้นหูกันมาบ้าง เพราะการใช้คำนี้ในการเรียกชื่อเมนูกาแฟในปัจจุบัน หรือแม้แต่หม้อต้มกาแฟที่คิดค้นในอิตาลีอย่าง moka pot ก็ตั้งตามชื่อของท่าเรือนี้เช่นกัน ในยุคนั้นกาแฟได้กลายเป็นยุคทองของประเทศเยเมนเลยก็ว่าได้ จนทำให้กาแฟกลายเป็นสินค้าควบคุม และห้ามมีการนำเมล็ดพันธุ์ออกนอกประเทศโดยเด็ดขาด แต่ต่อมาหลังจากที่กาแฟได้รับความนิยมสูงไปทั่วโลก ก็มีการลักลอบนำเมล็ดพันธุ์ออกไปเพื่อเพาะปลูก และนำไปขายกลายเป็นพืชเศรษฐกิจตัวใหม่แทน การค้าขายกาแฟที่ท่าเรือโมกกะเข้าสู่ขาลง จากสงครามการเมืองทำให้ท่าเรือแห่งนี้ได้รับความเสียหายจนกลายเป็นตำนานในที่สุด แต่นั่นไม่ได้ทำให้การปลูกกาแฟหายไปจากประเทศ แต่ด้วยปัญหาภายในประเทศทำให้การปลูกกาแฟในเยเมนไม่ได้รับการสนับสนุนเท่าที่ควร รวมทั้งมีปัญหาในเรื่องพื้นที่แห้งแล้งทำให้กาแฟมีผลผลิตน้อย พื้นที่ที่เหมาะสำหรับทำการเพาะปลูกมีเพียง 3% เท่านั้น โดยมีการปลูกกาแฟบนพื้นที่สูง โดยทำเป็นแบบขั้นบันได ใช้การเก็บเกี่ยวและแปรรูปแบบดั้งเดิม ทุกขั้นตอนล้วนทำจากมือ กาแฟจึงมีรสชาติที่เป็นเอกลักษณ์ และมีความซับซ้อนไม่เหมือนใคร และในปัจจุบันกาแฟในประเทศเยเมนยังคงเป็นที่ต้องการของตลาดโลก และทั้งหมดนี้ก็เป็นเรื่องราวของกาแฟในประเทศเยเมน ที่มีเรื่องราวที่น่าสนใจอย่างมาก จากท่าเรือที่เป็นศูนย์กลางการค้าขายในยุคเริ่มต้น ที่เป็นดั่งแสงทองแห่งความรุ่งโรจน์จนต่อมากลายเป็นท่าเรือในตำนานที่จารึกอยู่ในโลกของกาแฟ แต่กาแฟเยเมนก็ยังคงมีอยู่ และเป็นที่ต้องการของนักดื่มกาแฟทั่วโลก รวมไปถึงในประเทศไทยเองก็เช่นเดียวกัน ขอบคุณสำหรับการรับฟัง Bluekoff Audio Article episode นี้ ติดตามเรื่องราวของกาแฟในรูปแบบของ Audio Article ได้ทุกแพลตฟอร์มที่คุณใช้ SoundCloud Spotify Blockdit และ YouTube